5 minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆใน 5 นาที สวัสดีครับ 5 minutes นะครับ วันนี้เอาบทความจากเคที่ลอเรนซ์ชื่อ Five Things My Perfectionism Stole from Me นะฮะ ก็คือ 5 อย่างที่นิสัยความเป็น perfectionist นะขโมยไปจากฉันนั่นเองนะครับ จริงๆผมคิดว่าคนเราเนี่ยมีระดับของความเป็น perfectionist อยู่ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งอยู่พอสมควรนะ แต่ว่าคนที่เป็นเยอะเนี่ยนะฮะคนที่เป็นเยอะเนี่ย มันกลายเป็นตัวกำหนดวิธีคิดแล้วก็การดำเนินชีวิตนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้มีแต่ข้อเสียนะคือการเป็น perfectionist ในบางงานเนี่ยก็ดีมากเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าเราก็ต้องรู้ เรียกว่ารู้ผลข้างเคียงของมันด้วยละกันนะครับคนนี้เขาเขียนบทความมาผมก็ว่าน่าสนใจดีนะครับเขาบอกว่าที่หนึ่งเนี่ยนะฮะ ไอ้ perfectionism เนี่ยนะครับ บังคับให้เขาเนี่ยต้องทำหลายอย่างแบบไม่มีประสิทธิภาพ นะครับยกตัวอย่างนะฮะเขาบอกว่า บางทีเนี่ยนะเขานั่งจัดไอ้ฟอนต์น่ะใน Keynote เนี่ยนะฮะ อยู่เป็นแบบ 3-4 ชั่วโมงอ่ะทั้งที่เขาคือทั้งที่มันก็ไม่ได้เป็นอะไรแล้วมันก็ไม่ได้เป็นงานที่แบบจำเป็นจะต้องการความเป๊ะขนาดนั้นด้วยเป็นงานสมมติ present ภายในนะครับ เขาบอกว่าแต่มันไม่ได้มาตรฐานเขาอะนะฮะมันไม่ได้มาตรฐานเขาเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยทำไปอย่างนั้นไปเรื่อยๆนะครับ เขาบอกว่าการเป็นคนที่เรียบร้อยการที่ของทุกอย่างเป๊ะก็ดีแต่พอมันมากเกินไปเนี่ยมันทำให้คุณไม่มีประสิทธิภาพ นะฮะ อันที่สองเขาบอกว่า perfectionism เนี่ย limits my true self คือสิ่งที่เป็นตัวตนของเขาจริงๆเนี่ยมันถูกกั้นด้วยนิสัยอันนี้ นะเพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถที่อยากจะลองทำอะไรใหม่ๆหรืออะไรที่มันเป็นที่เขารู้สึกว่าเป็นตัวตนของเขาได้เนี่ยเพราะเขารู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะไม่ perfect นะเดี๋ยวมันจะไม่ perfect นะครับเดี๋ยวมันจะนู่นเดี๋ยวมันจะนี่เดี๋ยวมันจะเอ๊ะคนนั้นจะคิดอะไรหรือเปล่าฉันอยากจะมีรูปลักษณ์ แบบที่มัน perfect ดีกว่าที่จะไปลอง ทำอะไรอย่างอื่นนะก็เลยกลายเป็นว่าอาจจะไม่ได้ค้นหาตัวตนหรือว่า มันเป็น สิ่งที่มากั้นตัวตนที่แท้จริงนะครับอันที่3เขาบอกว่า perfectionism เนี่ย ทำให้เขาเชื่อว่า คนไม่ชอบเขา เพราะว่าเขาคิดอยู่ตลอดว่าตัวเขายังไม่ perfect เขาก็เลยจะต้องเหมือนกับเอ้ยต้องทำมันดีขึ้นทำให้มันดีขึ้นอีกแต่ไอ้จุดที่มันเป็นเส้นชัยอ่ะมันไม่มีอยู่จริง นะครับ เขาก็เลยรู้สึกว่า ความ perfectionist ของเขาเนี่ยทำให้เขารู้สึกว่า เขาไม่มีคุณสมบัติพอที่จะให้คนอื่นมารักแบบนี้ นะครับ เป็นต้นนะฮะเนี่ยก็ทำให้คนก็ ที่มี perfectionist ที่เป็น perfectionism จัดๆเนี่ยนะฮะ จะมองตัวเองไม่ค่อยดีแล้วกันนะอันที่4นะฮะ ความเป็น perfectionist เนี่ยน่าแปลกทำให้หลายครั้งเนี่ย ผู้เขียนเขาบอกว่าทำให้เขาเนี่ย เหมือนกับ ยอมแพ้ง่ายเพราะว่าพอมันแบบมันไม่ได้แล้วมั้งอะไรเงี้ยคือมันดูแล้วมันไปต่อไม่ได้ ยอมดีกว่า นะครับให้นึกถึงว่า ถ้าเกิดว่า สมมุติต้องต่อรถยนต์สักคันหนึ่งนะฮะจากเลโก้นะครับที่ไม่มีแบบอะไรเลยแล้วก็เป็นตัวเลโก้มั่วๆซั่วๆเนี่ยคนที่เป็น perfectionist เนี่ยจะพยายามทำให้มันออกมาเป็นรูปแบบรถยนต์แบบที่เขาเห็นในหัว แต่คนที่อาจจะลองแบบ ใช้คำว่าทำ trial and error นึกถึงเด็กๆอะนะฮะที่แบบเล่นสนุกสนุกอะแล้วต่อรถออกมาเป็นหน้าตาแปลกประหลาดอะไรก็ได้นะครับถ้าใครเคยดูการทดลองอันหนึ่งน่าสนใจมากที่เขาเอาเส้นสปาเกตตี้อะนะฮะที่ยังไม่ได้ลวกนะ แล้วก็โจทย์ก็คือให้ต่อมันให้มันเป็นสูงที่สุดเนี่ยนะฮะ แล้วก็มีเอามัชเมลโล่ไปปักให้มันไม่ล้มอ่ะประมาณเนี้ยนะไป search ดูใน YouTube ได้ นะครับคือมันเป็นการทดลองที่เขาบอกว่าเขาไปลองกับผู้บริหารนะฮะ พบว่าผู้บริหารเนี่ย ที่จบ MBA พวกนี้นะ ต่อเนี้ยสู้เด็ก อนุบาลไม่ได้เด็กประถมเด็กอนุบาลนี่แหละนะครับนอกจากว่าผู้บริหารคนนั้นมีพื้นฐานทางสถาปนิกเท่านั้นนะ แต่ส่วนใหญ่สู้ไม่ได้นะครับเพราะว่า คิดเยอะเกินไปแล้วก็ไอ้นู่นไม่ได้มั้งไอ้นี่ไม่ได้มั้งไอ้นู่นต้องแบบนี้สิไอ้นี่ต้องแบบนี้สินะฮะ เป็นข้อจำกัดอันหนึ่งนะครับอันสุดท้ายก็คือว่า ความเป็น perfectionist เนี่ยทำให้ตัวผู้เขียนเนี่ยเขาสงสัยในความสำเร็จและคุณค่าของตัวเองอันนี้คล้ายๆข้อ3นะฮะ คือเอ๊ะแบบนี้มันดีพอแล้วเหรอ เฮ้ยมันดีจริงเหรอมันต้องดีกว่านี้อีกไหมนะ ได้สมมติเรียนหนังสือได้คะแนนเท่านี้ดีจริงเหรอเฮ้ยมันยังอีกตั้ง5คะแนนกว่าจะเต็มทำไมฉันถึงไม่ได้100เต็มอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่า แน่นอนนะฮะ การเป็น perfectionist เนี่ยมันก็มีด้านดีและด้านไม่ดีเนาะแต่ว่าต้องให้รู้ด้านไม่ดีไว้แล้วก็พยายามเข้าใจตัวเองมากขึ้นเพราะบางทีเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้อง perfect ก็ได้ชีวิตนะครับ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะฮะ5นะครับสิ่งที่ความเป็น perfectionist เนี่ยขโมย ไปนะครับข้อที่1นะฮะ มันทำให้เราเนี่ยอาจจะทำงานอย่างไม่มีประสิทธิภาพข้อที่2อาจจะทำให้เราค้นหาตัวเองเจอยากข้อที่3อาจจะทำให้เรา เชื่อว่า เราเนี่ยไม่มีคุณสมบัติดีพอที่คนอื่นจะมารักมาชอบนะครับ อันที่4อาจจะทำให้เรา ล้มเลิกง่าย เพราะว่ามันไม่เป็นอย่างที่เราคิดไว้อะเลิกดีกว่า อันที่5 perfectionist เนี่ยอาจจะทำให้เราสงสัยความสำเร็จ และคุณค่าของตัวเอง ขอบคุณที่ติดตามนะครับเราพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
5 minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆใน 5 นาที